ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี ที่เป็นการโครงการส่งเสริม พระพุทธศาสนา ปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้พบเห็น ผ้ากาสาวพัสตร์ ที่พระภิกษุสงฆ์ ได้บวชธรรมยาตราปีที่ 11 นั้นทั่วประเทศ ก็เป็นภาพที่เกิดความประทับใจ และเป็นโครงการที่ดีที่ส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนา ส่งเสริมวัดต่างๆ และในชุมชนนั้นให้มีความรักมีความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ปลูกฝังเด็กและเยาวชนเด็กดีวีสตาร์ก็ตาม ให้บ้านวัดโรงเรียนและชุมชนนั้นมีส่วนร่วมบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ดังนั้นก็ขอฝากท่าน ทั้งหลายผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันจัดโครงการเหล่านี้ขึ้น แม้ว่าเราจะเหน็ดจะเหนื่อย เหนื่อยแล้วเหนื่อยหายแต่ว่าเครื่องหมายความดีนั้นมีอยู่ ที่เป็นประโยชน์ ต่อโลก ต่อสังคมต่อพระพุทธศาสนา ได้เห็นแบบอย่าง ได้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนายิ่งขึ้น ถ้าหากว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานั้นได้รับรู้รับทราบได้เห็น ท่านก็มีความปลาบปลื้มใจว่าเป็นโครงการที่ดีต่อพระพุทธศาสนา เป็นการปลูกศรัทธา มีความเชื่อมั่น ในพระพุทธศาสนา และก็ให้รักษาโครงการเหล่านี้ไว้
รู้สึกยินดีมากที่ได้มาร่วม กิจกรรมของ งานธรรมยาตราครั้งที่ 11 ในครั้งนี้ที่วัดศรีเมือง ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่ง วันนี้นั้นต้องบอกว่า ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจมาก ซึ่งเห็นภาพของ การจัดงานในครั้งนี้ สวยงามมาก ซึ่ง ตรงนี้นั้นทำให้ ทั้ง ได้ทั้งพุทธศาสนา แล้วก็ได้ทั้งสังคม ซึ่งมีนักเรียนมาร่วมกิจกรรมกันมากมาย รวมทั้ง ผู้ถือศีลได้มาร่วมกันวันนี้ แล้วก็อยากจะให้ ผู้จัดนะครับ จัดอย่างนี้เรื่อยๆไป ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดี ดีต่อพุทธศาสนาและดีต่อสังคมครับ
กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ดีมากนะครับ ถึงจะหยุดมา2ปีแล้วแต่ก็ยังทำต่อเนื่องอยู่นะครับ โรงเรียนก็ได้ มาเข้าร่วมกิจกรรม อยู่เป็นประจำนะครับทุกครั้งที่มีการ จัด นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ร่วมทอดผ้าป่าแล้วก็ กิจกรรมจิตอาสานะครับเพราะว่า วัดกับโรงเรียนเนี่ยอยู่คู่กันมานะครับแล้วในวันนี้นะครับ กิจกรรมธรรมยาตราเนี่ยนะครับก็ เป็นกิจกรรมที่ ได้ทำร่วมกับทางโรงเรียนแล้วก็ทางวัดด้วยนะครับทางโรงเรียนก็ มีความยินดีที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับเพื่อให้เด็กของเราเนี่ยได้ ซึมซับพุทธศาสนาแล้วก็ได้ เข้าวัดมากขึ้นนะครับเป็นการปลูกฝังให้เด็กนะครับ ช่วยเหลือสังคมนะครับช่วยพัฒนาวัด นะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆนะครับน้องๆก็เห็นพี่เนี่ยได้ร่วมกิจกรรมทางวัดได้ บำเพ็ญประโยชน์ให้กับวัดและก็สังคมนะครับน้องๆเขาก็จะ ใช้เป็นแบบอย่างนะครับ
ทางโรงเรียนนำคณะครูและนักเรียนมาร่วมในวันนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะให้เด็กๆได้เห็นถึงความสามัคคีที่ เราชาวพุทธได้มีกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะ ทั้งพระอาจารย์แล้วก็หลวงพี่หลายๆท่าน แล้วก็คุณครูนักเรียนแล้วก็ ในทีมงานนะคะ ในทีมงานที่เรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ สิ่งที่นักเรียนของคุณครูได้นะคะ ก็คือความสะอาดความดีสากลนะคะ ความสะอาดความเป็นระเบียบ ความสุภาพนะคะ แล้วก็ การตรงต่อเวลาและการมีสมาธิ มีจิตอาสาแล้วก็รู้จักแบ่งปันตรงจุดนี้ค่ะ เด็กๆคุณครูก็จะได้ซึมซับไป เรื่องการช่วยเหลือก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าเหมือนว่าเราเป็นมนุษย์ที่เราอยู่ในสังคมเนี่ยทำอะไรทำคนเดียวไม่ได้ต้องเป็นทีมงาน มีทีมงานที่ดีพอบอกอะไรกันแล้วเนี่ยช่วยเหลือกัน งานนั้นก็จะเป็นถึงเป็นงานที่หนักก็จะเป็นงานที่เบาขึ้น ก็จะทำให้ นักเรียนคุ้นเคยกับวัด ก็เป็นกิจกรรมที่ดี เราควรจะมีไว้แบบอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าทำสิ่งใดแล้วเนี่ย ปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องจะทำให้สังคมเรา เหมือนเดินทางเดียวกัน แล้วก็ ทำอะไรก็จะสะดวกสบายง่ายขึ้น เหมือนจะไม่ติดอุปสรรคอะไรอะค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าปฏิบัติได้ทุกปีทุกปีก็จะดีมากเลยค่ะ